นายประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมด้วยคณะอัยการผู้ดูแลคดีร่วมแถลงความคืบหน้าคดีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในวันนี้มีการแถลงจากสำนักงานอัยการสูงสุดระบุว่าอัยการสูงสุดยังไม่ได้มีความเห็นและคำสั่งทางคดีเนื่องจากพนักงานสอบสวนส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมตามที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งยังไม่ครบถ้วน ดังนั้นสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา แปด จึงให้เลื่อนนัดฟังคำสั่งเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้เวลา เก้านาฬิกา ขณะที่ทนายความของอดีตนายกทักษิณนะคะคุณวินยัตชาติมนตรีค่ะเปิดเผยว่าจะมีการต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดตามสิทธิ์และตามพยานหลักฐานซึ่งมีสองเรื่องจากข้อกล่าวหาคือพรบคอมและมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากนั้นจะนำเสนอต่ออัยการสูงสุดซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามในคดีนี้นายทักษิณมั่นใจว่าไม่มีเจตนาในการกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาค่ะ
มีความมั่นใจขนาดไหนครับกับพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ในตอนนี้ครับ
เออความมั่นใจคงบอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรือมันบอกเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับแต่เรา เราขอ เราขอต่อสู้ตามสิทธิ์ที่เรามีอยู่ในเรื่องของพยานหลักฐาน ข้อเท็จจริงประกอบเหตุผลนะครับแล้วที่สำคัญก็คือข้อกฎหมายนั่นแหละครับข้อกฎหมายก็มีสองเรื่องมาจากสองข้อกล่าวหา ก็คือพรบคอมกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราก็ต้องต่อสู้ในข้อกฎหมายว่ามันเข้าองค์ประกอบหรือไม่เพราะการจะพิจารณาว่าการกระทำใดเข้าองค์ประกอบหรือไม่เนี่ยต้องมีข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างครบถ้วน ถ้าข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนเราในฐานะผู้ต้องหาเราก็เสนอไปทางอสสแล้ว ถ้าท่านเห็นว่ามีสาระถ้าท่านเห็นว่ามี มีประโยชน์หรือทำให้การสอบสวนนั้นครบถ้วนและถูกต้องเป็นธรรมท่านก็ให้สอบเพิ่มเติม